ไม่ใช่แค่ว่าบริหารองค์กรได้เท่านั้นแต่ต้องสามารถที่จะสื่อสารความเป็นอิสลามิกความเป็น Free Interest Banking ของสหกรณ์ที่มันไปได้กับเทคโนโลยีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะครับโดยความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้บ่าวผู้ศรัทธาต่อพระองค์ได้มีโอกาสในการจัดตั้งสถาบันการเงินอิสลามในรูปแบบของสหกรณ์ภายใต้พรบสหกรณ์และก็กำลังจะยื่นแก้ไขในเร็วๆนี้ซึ่งการกำเนิดเกิดขึ้นของสหกรณ์อิสลามถือเป็นสถาบันแรกในการนำระบบการเงินอิสลามมาใช้ในประเทศไทยนะครับเป็นระบบธุรกรรมที่เป็นพื้นฐานสำหรับพี่น้องชาวไทยทางองค์ความรู้และก็พื้นฐานเชิงสังคมก็คือระดับฐานรากของสังคมเมื่อเราทำธุรกรรมรับรู้แล้วก็เข้าใจว่าเจ้าของสหกรณ์ก็คือพี่น้องประชาชนและก็มีรัฐเป็นเจ้าของคือสถาบันการเงินของรัฐที่อาจจะเรียกชื่อต่างๆโดยที่มีสถานะเป็นรัฐวิสาหกิจที่ทำหน้าที่สนองนโยบายในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจของรัฐบาลและก็สถาบันการเงินที่มีบรรดาผู้มีสตังค์หรือนายทุนนะเป็นเจ้าของที่เรียกว่าสถาบันการเงินเชิงพาณิชย์นะก็จะมี3ลักษณะในส่วนของสถาบันการเงินอิสลามจากเริ่มต้นของการเกิดขึ้นของสหกรณ์อิสลามปัตตานีซึ่งถือเป็นแม่บททั้งของสถาบันการเงินอิสลามและก็เป็นแม่บทของการนำระบบการเงินอิสลามมาใช้ในสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้พรบสหกรณ์ทั่วไปที่ไม่ได้เจาะจงเป็นพรบทางการเงินอิสลามการนำมาใช้ย่อมต้องมีการปรับประยุกต์ในหลายๆด้านเพื่อที่จะให้เข้ากับพรบและกฎหมายให้เข้ากับระบบธรรมชาติมาตรฐานของการเงินอิสลามซึ่งมันก็ไม่ง่ายเพราะว่าเราไม่ได้มีโมเดลไม่ได้มี format ไม่ได้มีรูปแบบที่ทำวิจัยตั้งไว้ก่อนเราไม่มีเราก็ทำไปศึกษาไปปรับปรุงไปพัฒนาไปอะไรอย่างนี้ดังนั้นเราจึงจะเห็นความแตกต่างในแต่ละพื้นที่ในการวินิจฉัยสั่งการหรือให้ข้อเสนอแนะในเรื่องต่างๆนั่นมีทั้งมากบ้างน้อยบ้างก็เป็นเรื่องปกติจากสหกรณ์แรก 2530 คือสหกรณ์อิสลามปัตตานีจากนั้นก็เป็นเว้นช่วงอยู่ประมาณ5ปีกว่าจะมีการก่อตั้งสหกรณ์ฟานัม 2535 แล้วก็ตามมาด้วยสหกรณ์เอา 2536 มาถึง 2538 ก็เกิดสหกรณ์ซิดดิกสหกรณ์ซากอฟะสหกรณ์อิสลามียะห์แล้วก็หลังจากนั้นทยอยเกิดสหกรณ์ในพื้นที่ต่างๆจนกระทั่งครอบคลุมแต่เข้าใจว่าในรูปแบบของกองทุนอิสลามนั้นก็มีอาจจะยังไม่ได้จดสหกรณ์ในรูปแบบกำหนดในพรบนะครับจนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับสถานะของสหกรณ์อิสลาม70แห่งทั่วประเทศแล้วก็มีสินทรัพย์ 20,000 ล้านนะครับสมาชิกก็ประมาณ 350,000 คนแล้วหลังจากนั้นก็มีการขยับขยายระดับการขับเคลื่อนสหกรณ์ให้เป็นเครือข่ายสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยดังที่เราได้รับรู้ณทุกวันนี้และก็มีการจัดตั้งชุมนุมสหกรณ์อิสลามแห่งประเทศไทยเมื่อปี 2555 เป็นต้นมาเราทำสหกรณ์ภายใต้พรบสหกรณ์ทั่วไปคือเป็น conventional ที่ขับเคลื่อนด้วยระบบดอกเบี้ยแต่เราก็ได้รับโอกาสมาเป็นช่องเล็กๆให้ นำเสนอรูปแบบ ใน Islamic Finance ที่มันเป็น Free Interest Banking ที่เป็นระบบการเงินที่มันปลอดดอกเบี้ยนะครับหรือแม้แต่ถ้ามองในแง่ของธุรกรรมอื่นใช้กฎหมายที่มีอยู่นะมีเพียง iBank สถาบันเดียวที่มีกฎหมายของตัวเองแต่ในสถาบันอื่นไม่ว่าจะเป็นตะกาฟูล8บริษัทที่ นำเสนอตะกาฟูลทั้ง ประกันภัยกับประกันชีวิตก็เป็น window ของกฎหมายนะประกันในภาคของธุรกิจก็มีบริษัทเช่นมี Islamic Leasing Islamic Fund นะมี Islamic Asset Management ก็เป็น window เช่นเดียวกัน นะซึ่งไม่ได้มีกฎหมายอะไรที่มารองรับการดำเนินงานก็เป็นช่องเล็กๆที่นำมาใช้ถึงจะเล็กๆถ้าเรามองในองค์ความรู้ทั้งด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะครอบคลุมทั้ง3 sector economic เศรษฐกิจของแต่ละประเทศเนี่ยจะขับเคลื่อนโดย3ภาคเศรษฐกิจ1คือภาคครัวเรือน Islamic Finance ก็ขับเคลื่อนในรูปแบบของสหกรณ์ที่รวมบุคคลในแต่ละครอบครัวมาเป็นองค์กรมาจัดตั้งภายใต้พรบสหกรณ์ฐานของครัวเรือนตรงนี้เป็นฐานแรกของการขับเคลื่อน Islamic Finance ในประเทศไทย2เนี่ยภาคธุรกิจก็เช่นเดียวกันก็ขับเคลื่อนในรูปแบบของ Windows เช่นเดียวกันก็มีบริษัทต่างๆเนี่ยที่ว่าเมื่อกี้คือบริษัทตากาฟูลบริษัทประกันที่มาทำตากาฟูลและก็3นี่ภาครัฐ ภาครัฐนี่จะมี2ส่วนคือส่วนที่เป็น iBank กับส่วนที่เป็นตลาดหลักทรัพย์ มันยังเล็กๆอยู่นะ แต่ในองค์ประกอบของความเป็น ระบบของเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ครอบคลุม3ภาคคือภาคครัวเรือนภาคธุรกิจและก็ภาครัฐในการขับเคลื่อนถ้าเราสามารถที่จะทำให้มันเป็นระบบที่มันหมุนหมุนรอบได้ทั้งสามภาคเนี่ยเข้าด้วยกันได้คือพึ่งพากันได้แลกเปลี่ยนกันได้อุดหนุนกันได้ไอ้ตรงนี้มันจะก่อให้เกิด พลวัตที่สามารถหล่อเลี้ยงระบบเนี่ยได้พอสมควรแต่ว่าเราจะทำยังไงให้เกิดลักษณะของเครือข่ายการเงินอิสลามในประเทศไทยให้ได้โดยที่การขับเคลื่อนให้มันครอบคลุมทางภาคครัวเรือนซึ่งมีสหกรณ์เป็นหลักเนี่ยประมาณ 20,000 ล้านเนี่ยนะกับภาคของ ธุรกิจซึ่งมีมากกว่าหมื่นล้านนะนอกจากนี้ในแง่ของระบบการเงินเนี่ยนะการเงินอิสลามในประเทศไทยถูกนำมาใช้อย่างครอบคลุมถ้าเรามองในเชิงของธุรกรรมทั้งเป็นธุรกรรมที่เป็นธุรกรรมเชิงธุรกิจกับธุรกรรมเชิงสังคมนะธุรกรรมเชิงธุรกิจคือเป้าหมายเพื่อกำไรถึงแม้ว่าสหกรณ์จะไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็น maximum profit ที่ต้องสามารถที่จะล่ากำไรสูงสุดก็ตามแต่ว่า มันก็ขับเคลื่อนด้วยกำไรในขณะเดียวกันธุรกรรมที่เป็นเชิงสังคมซึ่งมีสองส่วน ส่วนที่เป็นวาญิบก็คือเรื่องของซะกาตกับส่วนที่เป็น ตะอาวุนคือให้ความช่วยเหลือในลักษณะที่อย่างเช่นเอาง่ายๆว่าเรื่องของสมาคมตะอาวุนเนี่ยนะก็เป็นธุรกรรมที่เป็นเชิงของสังคมกับเรื่องของตะกาฟูล ซึ่งมันเป็นการรวมระหว่างเชิงธุรกิจกับเชิงสังคมเข้าด้วยกันเพราะฉะนั้นมองในแง่ของระบบการเงินอิสลามในประเทศไทยเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็น window คือมองภาพไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ก็เป็น window ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ตะกาฟูลเป็น window นอกจากที่เป็น full bank ก็คือไอ้แบงก์เนี่ยนะก็ถือว่ามันมีความครอบคลุมธุรกรรมเชิงธุรกิจกับธุรกรรมเชิงสังคมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าความท้าทายของสหกรณ์ในทศวรรษที่ 4 หลังจากนี้ศักยภาพการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่มันจะย้ายฐานจากกำลังคนไปยังกำลังเทคโนโลยีไอ้ตรงนี้คือเรื่องที่มีความสำคัญมากๆเลยเพราะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเมื่อมันเข้าสู่การใช้พลังของเทคโนโลยีโดยเฉพาะความท้าทายที่คาดว่ามันจะมาและก็อาจจะทำให้มนุษย์เนี่ยนะเสียเปรียบก็คือเรื่องของ AI ด้านหนึ่งเราต้องพัฒนาศักยภาพของฝ่ายจัดการสหกรณ์อิสลามทั้งคณะกรรมการในเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะอย่างน้อยก็ต้องสองอย่างที่ต้องใส่เข้าไปหนึ่งคือความรู้เกี่ยวกับ Islamic Finance กับความรู้เกี่ยวกับ Islamic Management นะองค์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินอิสลามกับองค์ความรู้ทางด้านการบริหารไม่ใช่แค่ว่าบริหารองค์กรได้เท่านั้นแต่ต้องสามารถที่จะสื่อสารความเป็น Islamic ความเป็น Free Interest Banking และก็ความเป็นสหกรณ์เนี่ยอาจจะต้องสร้างภาพใหม่ของสหกรณ์ที่มันไปได้กับเทคโนโลยีที่ไม่ใช่เป็นองค์กรอุปถัมภ์ที่มันเป็น subsidized institution ถ้ารัฐไม่หนุนมีแต่ส่งกับซุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้คือสิ่งที่ท้าทายในระบบการเงินอิสลามก็อัลฮัมดุลิลละห์ในส่วนของเครือข่ายเราก็ได้เตรียมการเพื่อที่จะเปิดโลกทัศน์การบริหารงานสหกรณ์อิสลามไปสู่ระดับนานาชาติกับเรื่องของการทำข้อตกลงความร่วมมือในการพัฒนา บุคลากรด้านสหกรณ์อย่างที่ผมว่าสองด้านก็คือพัฒนาความรู้ความเข้าใจด้าน Islamic Finance กับการพัฒนาทักษะเรื่องของการบริหารแบบการเงินอิสลาม Islamic Management กับ Islamic Business School University Utara Malaysia หลังจากนี้เราก็จะขับเคลื่อนในการพัฒนาไปนะเรื่อยๆแต่สิ่งที่มันเป็นข้อจำกัดของเราคือการพัฒนาของสหกรณ์อิสลามในประเทศไทยโดยองค์รวมนั้นเราใช้เงินเองเราไม่เคยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐมากนักเมื่อเทียบกับสหกรณ์ทั่วไปอันนี้คือโจทย์ที่สำคัญว่าเราจะ แสวงหาความร่วมมือตรงนี้ได้อย่างไรเพื่อที่จะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ผมเชื่อเหลือเกินว่าความมั่นคง ความเข้มแข็งของสหกรณ์จะนำไปสู่ความมั่นคงและความมั่นคงนี้จะนำไปสู่ความยั่งยืน sustainable นะของสถาบันการเงินที่จะเอื้อกับพี่น้องนะร่วมชาติของเรา ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมเท่านั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าเป็นความท้าทายของการเงินอิสลามโดยเฉพาะสหกรณ์ในทศวรรษที่ 4 ก็ประมาณนี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์